เพราะว่าผมขาดไฟไม่ได้นะครับผมถึงแม้ว่าผมจะมีไฟอยู่แล้วก็ตามแต่ว่า บทเพลงต่อไปครับก็ยังคงเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับผมของในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นเพลงที่ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนน่าจะรู้จักกันและก็น่าจะร้องตามกันได้เป็นเพลงที่พูดถึงความรู้สึก
นะมันไปเหมือนไม่เหมือนพ่อมัน
ภูมิใจนะครับผมแล้วก็ทุกคนมีความฝันครับฝันอยากเป็น นู่นเป็นนี่ฝันอยากเป็นสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอยากจะเป็นในอนาคตนะครับผมแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราจะเดินทางไปถึงความฝันได้อยากจะบอกกับน้องๆทุกคนนักเรียนทุกคนว่า อะไรก็ตามที่เราจะเดินทางไปถึงความฝันนั้นได้เนี่ยนะฮะ ระหว่างทางที่เราจะเดินไปเนี่ยอยากให้ทุกคนได้เดินทางในความฝันของสิ่งที่ตัวเองฝันนั้นๆเนี่ยนะฮะด้วยความรู้สึก ดีด้วยความรู้สึกที่เราคิดดีพูดดีทำดี นะครับเพื่อจะให้ไปถึงฝันนั้นได้อย่างมีความสุขแล้วก็ภูมิใจที่เรา เป็นคนดีนะครับเหมือนกับเพลงเพลงนี้ครับความฝันอันสูงสุดครับ
เยอะบอกไอ้ที่ถ่ายแล้ว
ขอฝันใฝ่ ใน ฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว
มันร้องเพลงสไตล์นี้ได้อยู่แล้ว
ขอ ทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน
ไม่หรอก
พ้องภัย
ทำให้นักร้อง
ด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ใน สิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายไม่ให้ เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์ พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่ง ที่ควร ไม่เรรวน ภวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หามุ่ง ไม้พดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกย้ำ คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสา ก็เพราะความเทิดพ้องไทย นี่คือปณิธาน ที่หามุ่ง ไม้พดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมาน นานเท่าใด
ก็ไม่ได้ทันชวน วันนี้มันต้องไปรับไปส่งเจ้าแป๊ว
ยังมั่นใจ
วันจันทร์
รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน
ให้หนูไม่ไปข้างหน้านะลูก จะได้ลุกไปถ่ายใกล้ๆไง
คงยืนหยัด
อุ้ย
สู้ไป
ถ่ายเพอไม่มีใครทำจำเราได้หรอก
ไฟประจัน
หน้าเหมือนพี่หน้าเหมือนลุงมัน
ยอมอาสัง
พี่นาย พี่นายใจเอื้อเป็นอาจารย์อยู่สงวนหญิง
ก็ เพราะปองเถิดของไทย
แล้วก็พ่อมันชำนาญ พี่เนี่ยเป็นอาจารย์กนสูตรสอนพ่อมัน
ยอมอาสัง
ชำนาญ ว่าอะไรล่ะพ่อมัน
ก็ เพราะปองเถิดของ
แชมป์ทำนองสนอประเทศไทยตอนที่อยู่โรงเรียนอ่ะส่งประกวดอ่ะ
ไทย
ได้รับโล่ บ้านนี้ของบ้านร้องเพลง พ่อลุงมันเรียกลุงพี่ชาย
ขอบคุณมากครับผม